หนังสือสนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เล่มสอง ครั้งที่ยี่สิบสาม บทที่สิบแปด หน้าที่สองร้อยหกสิบหก ไหนลองดูหน่อยว่าผมยังตามทันอยู่หรือเปล่า สิ่งที่ผุดขึ้นตรงนี้ดูเหมือนเป็นโลกทัศน์แห่งความเสมอภาคและความสมดุล ซึ่งทุกประเทศขึ้นต่อรัฐบาลโลกและผู้คนแบ่งปันความมั่งคั่งในโลก จำไว้นิดว่าเมื่อคู่ เมื่อพูดถึงเรื่องความเสมอภาค เรากำลังหมายถึงโอกาสที่เสมอภาค ไม่ใช่ตัวความเสมอภาคเฉยๆ ความเสมอภาคที่แท้ไม่มีทางเป็นไปได้ ซึ่งก็ดีแล้วก็เป็นอย่างนั้น ทำไมล่ะครับ เพราะความเสมอภาคคือความเหมือนกัน และสิ่งสุดท้ายที่โลกต้องการก็คือความเหมือนนี่แหละ เปล่าหรอก ฉันไม่ได้แนะถึงโลกที่ดำเนินไปแบบพิมพ์เดียวกันหมด โดยต่างคนต่างได้รับส่วนแบ่งเหมือนกันเปี้ย จากรัฐบาลกลางพี่เบิ้ม ฉันเพียงพูดถึงโลกที่รับประกันสองเรื่องนี้ หนึ่ง การตอบสนองความจำเป็นขั้นพื้นฐาน สอง โอกาสก้าวสู่ขั้นต่อไป ด้วยทรัพยากรและความอุดมสมบูรณ์ที่โลกนี้มี เธอยังหาทางจัดการเรื่องง่ายๆ สองเรื่องนี้ไม่ได้เลย ตรงข้ามเธอให้คนเป็นล้านๆต้องจมอยู่กับระดับเศรษฐกิจสังคมขั้นต่ำสุด และยังประดิษฐ์โลกทัศน์ที่ถ่วงคนพวกนี้ไว้อย่างนั้นต่อไปอย่างเป็นระบบ เธอยอมให้คนเกลื่อนกลาดต้องตายไปในแต่ละปีเพียงเพราะขาดปัจจัยพื้นฐานยังชีพ ท่ามกลางความล้ำเลิศพระเลอเกียรในโลก เธอยังไม่พบวิธีที่ล้ำเลิศพอจะทำให้ผู้คนไม่อดตายเลย ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องจะให้หยุดฆ่ากันหรอกนะ เธอปล่อยให้เด็กๆอดตายไปต่อหน้าต่อตาด้วยซ้ำ แถมยังฆ่าชีวิตผู้คนเพียงเพราะเขาเห็นต่างจากเธอ และพวกเราก็คิดว่าตัวเองก้าวหน้าเสียเต็มพดา ข้อสังเกตแรกของสังคมด้อยพัฒนาคือการที่สังคมนั้นคิดว่าตัวเองก้าวหน้า เครื่องหมายแรกของจิตสำนึกที่ล้นด้วยอวิชชาคือการ คิดว่าตนรู้ทุกอย่าง แล้ว โอเค มาสรุปกัน วิธีที่เราจะปีนบันไดขั้นแรกสู่การรับประกันขั้นพื้นฐาน สองประการ แก่ทุกคนคือ ด้วยการยกระดับสองสิ่งเปลี่ยนแปลงสองอย่าง อย่างแรกเกี่ยวข้องกับขบวนทัศน์ ทางการเมือง อย่างที่สองเป็นเรื่อง ขบวนทัศน์ทางจิตวิญญาณ การเคลื่อนสู่รัฐบาลโลกที่มีเอกภาพ ต้องประกอบ ด้วยศาลโลกที่ได้รับอำนาจ อย่างเต็มที่เพื่อแก้ข้อพิพาทระหว่างประเทศ และมีกองกำลังรักษาสันติภาพ เพื่อให้อำนาจแก่กฎหมายที่เธอ เลือกไว้ปกครองตัวเอง รัฐบาลโลกจะต้องมีสภานิติบัญญัติแห่งสหประชาชาติ ตัวแทนจากทั่วโลก ประเทศแต่ละสองคน และสภาประชาชน ซึ่งมีผู้แทน ลดหลั่งตามสัดส่วน ประชากรของแต่ละประเทศนั้นๆ สห รัฐบาลสหรัฐ จะตั้งขึ้นแบบนี้ เลยครับ มีสองสภา สภาหนึ่งเป็นตัวแทนตามสัดส่วนประชากร อีกสภา ให้แต่ละรัฐมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ใช่ รัฐธรรมนูญของสหรัฐได้รับแรงบันดาลใจจากพระผู้เป็นเจ้า ดุจอำนาจแบบเดียวกันนี้จะต้องมีในธรรมนูญโลกฉบับใหม่ด้วย เช่นเดียวกันมันจะแยกออกเป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายตุลาการ แต่ละประเทศ จะคงกองกำลัง ที่ดูแลความสงบเรียบร้อยภายในประเทศตัวเองไว้ แต่กองทัพที่มีไว้สู้รบ กับประเทศอื่นจะต้องถูกปลดประจำการไปแบบเดียวกับที่ในอดีตรัฐต่างๆปลดประจำการกองทัพบกและทหารเรือของตน เพื่อให้กองกำลังรักษาความเรียบร้อยจากส่วนกลางเข้าไปดูแลกลุ่มของรัฐที่รวมตัวเข้าด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เธอเรียกว่าประเทศนั้นๆ ประเทศต่างๆจะยังมีสิทธิ์จะตั้งและ เรียก ทหารกองหนุนเข้าประจำการเป็นคราวๆ ไป เมื่อเมื่อที่แต่ละรัฐก็มีสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่จะคงและเรียกรัฐเอ่อเรียกทหารกองหนุนเข้าประจำการ และก็แบบเดียวกับที่รัฐต่างๆทำอยู่ตอนนี้ นั่นคือแต่ละประเทศใน หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศที่รวมกันเป็นสหภาพนี้มีสิทธิแยกตัวเป็น อิสระตามการ ลงประชามติ ของประชาชนในประเทศ แม้เหตุผลที่จะแยกออกไปนั้นเกินกว่าที่ฉันจะเข้าใจได้ เมื่อดูจากว่าประชาชนของประเทศนั้นๆได้รับความปลอดภัยและความมั่งคั่งกว่าที่เคยเป็น สำหรับคนที่อาจยังตามไม่ค่อยทัน ขออีกรอบได้ไหมครับ ว่าสหพันธ์โลกที่รวมเข้า เป็นหนึ่งนี้จะก่อให้เกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สิ้นสุดสงครามระหว่างประเทศและยุติการแก้ แก้ข้อพิพากษาด้วยการเข่นฆ่า สอง ขจัดความยากจนคดแค้น ภาวะที่ผู้คนต้องอดตาย การขูดรีดประชากรและ ชำเราทรัพยากรจากผู้มีอำนาจ สาม ยุติการทำลายสภาพ แวดล้อมโลกอย่างเป็นระบบ สี่ ถอยจากการดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่ใหญ่ขึ้นดีขึ้นและมากขึ้นแบบไม่จบไม่สิ้น ห้า โอกาสที่เท่าเทียมกันจริงๆให้ทุกคนได้แสดงด้านที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา หก จบสิ้นทุกข้อจำกัด และการแบ่งแยกที่เป็นตัวรั้นไม่ให้ผู้คนก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักอาศัย โลกการทำงานระบบการเมืองหรือความสัมพันธ์ทางเพศ ระเบียบโลกใหม่ที่ท่านว่ามาจะบังคับ ให้ต้องจัดสรร ความมั่งคั่งกันใหม่ด้วยหรือเปล่า ไม่ต้องบังคับอะไรทั้งนั้น แต่มันจะก่อให้เกิดความจัดสรรทรัพยากรใหม่อย่างสมัครใจและอัตโนมัติเลยทีเดียว ตัวอย่างเช่นทุกคนได้รับโอกาสจากการเรียนรู้ที่เหมาะสมและมีโอกาสใช้ความรู้นั้น ในหน้าที่การงาน ได้ทำงานที่ทำแล้วมีความสุข ทุกคนจะได้รับประกันโอกาส ในการเข้ารับบริการสุขภาพไม่ว่าเมื่อไรหรือรูปแบบไหนที่จำเป็น รับประกันว่าทุกคน จะไม่อดตายไม่ขาดเครื่องนุ่งห่ม และที่พักอาศัยทุกคนจะมีศักดิ์ศรีขั้นพื้นฐานของชีวิต เพื่อว่าความอยู่รอดจะไม่ ใช่ปัญหา อีกต่อไป เพื่อทุกคนจะได้รับความสะดวกสบายตามอัตภาพอัตภาพ และมีศักดิ์ศรีพื้นฐาน แห่งความเป็นมนุษย์ แม้เขาจะไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นหรือครับ ความคิดที่ว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างก่อนจะมีสิทธิ์ได้รับสิ่งเหล่านี้คือรากฐานความคิดที่ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่างก่อนถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ทว่าความจริงคือไม่มีทางที่เธอจะทำอะไรเพื่อรับพระคุณของพระผู้เป็นเจ้าได้และก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นด้วย เพราะเธอได้รับไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือ เรื่องที่เธอรับไม่ได้ เพราะนี่คือเรื่องที่เธอไม่อาจให้ได้ เมื่อเรียนรู้ที่จะให้แบบไร้เงื่อนไข พูดอีกอย่างได้ว่า รักแบบไร้เงื่อนไข เธอจะเรียนรู้ที่จะรับอย่างไร้เงื่อนไขด้วยเหมือนกัน ชีวิต ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือ ให้เธอได้เข้าถึงประสบการณ์ที่ว่านี้ได้นั่นเอง พยายามให้ความคิดนี้ซึมเข้าไป ในตัวเธอ นั่นคือทุกคนมีสิทธิต่อการอยู่รอด ขั้นพื้นฐานแม้พวกเขาจะไม่ทำอะไรเลยก็ตาม แม้จะไม่ทำอะไร แม้จะไม่ทำประโยชน์อะไร ให้ใครเลย การอยู่รอดอย่างมีศักดิ์ศรีคนหนึ่งในสิทธิ ขั้นพื้นฐานของชีวิต ฉันได้ใช้ทรัพยากรกับพวกเธอไปมากพอ สำหรับทุกคน ทั้งหมดที่เธอต้องทำคือแบ่งปัน แต่ถ้าอย่างนั้นอะไรจะทำให้ผู้คนหยุดผลาญชีวิตไปอย่างสูญเปล่า หยุด เลื่อยเปื่อยไม่ทำอะไรให้เป็นสาระ คอยแต่นั่งเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างเดียว อย่างแรกเลยนะ ไม่ใช่หน้าที่ของเธอที่จะไปตัดสินชีวิตใครว่าสูญเปล่าหรือไม่ ถือว่าสูญเปล่าหรือเปล่า ถ้าคนคนหนึ่งเอาแต่คิดเรื่องความยากจนอยู่เจ็ดสิบปี โดยไม่ทำอะไรเลย แล้วจู่ๆก็เกิดแนวคิดหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเปิดประตูสู่ความเข้าใจและปัญญาจนแก้ปัญหาให้คนนับหมื่นนับพันได้ ถือว่าสูญเปล่าไหม ถ้าชีวิตคนคนหนึ่งมีแต่ ปิ้นป้อน กะล่อนหลอกลวง สร้างความเสียหายครอบงำและทำลาย ทำลาย ทำร้าย ทำลายมาทั้งชีวิต แต่อยู่มาวันหนึ่งกลับรำลึกถึง ธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเองขึ้นมาได้ จากทั้งหมด ที่ทำลงไป ซึ่งอาจเป็นสิ่งที่ใช้เวลามาหลาย ชาติภพ เพื่อจะระลึก ล้ำลึกและวิวัฒน์สู่ขั้นต่อไปในท้ายที่สุด ชีวิตแบบนี้สูญเปล่าหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่ธุระองค์การอะไรของเธอเลยที่จะไปตัดสินการเดินทางของวิญญาณดวงอื่น ธุระของเธอคือตัดสินใจว่าตัวเองเป็นใคร ไม่ใช่คอยดูว่าใครที่ล้มเหลวต่อภารกิจของตน เธอถามว่าอะไรที่จะทำให้ผู้คนหยุดผลาญชีวิตอย่างสูญเปล่า หยุดเลือกหยุดเลื่อยเปื่อย ไม่ทำอะไรให้เป็นสาระ คอยแต่นั่งเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างเดียว คำตอบคือไม่มี แล้วท่านคิดจริงๆหรือว่ามันจะได้ผล ท่านไม่คิดหรือว่าคนที่กำลังทำประโยชน์จะเริ่มรู้สึกขุ่นเคือง คนที่ไม่ยอมทำอะไร ก็เป็นได้นะ ถ้าคนกลุ่มนั้นยังไม่ตื่นรู้มากนัก ทว่าผู้ตื่นรู้ที่แท้จริงจะมองไปยังผู้อยู่เฉยๆด้วยสายตาแห่งความเมตตา ไม่ใช่คืนแค้น เมตตา ใช่แล้ว เพราะผู้ทำประโยชน์จะประจักษ์ว่าผู้อยู่เฉยๆกำลังพลาดโอกาสอันล้ำเลิศและความยิ่งใหญ่อันประเจิดไป เป็นโอกาสที่จะสวรรค์สร้าง เป็นความยิ่งใหญ่ที่จะได้มีประสบการณ์ถึงแนวคิดสูงสุดว่าตัวเองคือใคร และเป็นเอ่อและผู้ทำประโยชน์นั้น รู้ดีว่าแค่นี้ก็ถือเป็นการลงโทษที่เพียงพอสำหรับความเกียจค้านแล้วถ้าจำเป็นต้องมีการลงโทษนะ ซึ่งไม่จำเป็นหรอก แต่คนที่ลงทุนลงแรงไปจะไม่โกรธหรือครับ ที่ต้องคอยแบ่งดอกผลของตัวเองให้กับพวกคนเกียจค้าน เธอไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลย ทุกคนได้รับส่วนแบ่งขั้นต่ำสุดเพื่อยังชีพ ผู้มีมากจะได้รับโอกาสที่จะปัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ตัวเองไปเพื่อการนั้น ส่วนเรื่องว่าการกำหนดรายได้กันอย่างไรนั้น ระบบตลาดจะเป็นตัวกำหนดมูลค่าของผลงานที่ออกมาไม่ต่างจากที่เป็นอยู่ในประเทศของเธอทุกวันนี้ แต่แต่ถ้าอย่างนั้นมันก็ยังมีคนรวยกับคนจนอยู่นะสิครับ ไม่ต่างอะไรกับตอนนี้เลย ไม่เห็นว่าจะเสมอภาคกันตรงไหน โอกาสที่เสมอภาคน่ะ เพราะทุกคนจะมีโอกาสดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานโดยไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะมีชีวิตรอดหรือไม่ และทุกคนยังได้รับโอกาสที่เท่าเทียมในการหาความรู้พัฒนาทักษะและใช้พรสวรรค์ตามธรรมชาติในที่ทำสุข ที่ทำสุข นั้นจะเป็นที่เรียกใหม่ของที่ทำงาน แต่มันจะไม่มีการอิจฉากันหรอกันหรอ อิจฉามีแต่ริษยาไม่ อิจฉาคืออารมณ์ตามธรรมชาติที่ เร่งให้คนเร่งให้เธอพยายาม เป็นให้มากขึ้น เหมือนเด็กสองขวบที่ มองดูลูกบิดประตูด้วยสายตาที่ละห้อย และพยายามเอื้อมให้ถึงเหมือนที่พี่ชายทำได้ ไม่มีอะไรเสียหายเลย หรือ เลวร้ายสำหรับความอิจฉา มันคือตัวกระตุ้น คือปรารถนาบริสุทธิ์ที่ก่อให้เกิดความยิ่งใหญ่ ตรงกันข้ามริษยา คืออารมณ์ที่มาอย่างความกลัว มุ่งหมายให้ผู้อื่นมีน้อยลง เป็นอารมณ์ที่มักมีที่มาจากความขมขื่น เป็นผล จากความโกรธและนำไปสู่ ความโกรธ เป็นอารมณ์ประหัตประหาร ริษยาเป็นตัวทำลาย ใครที่เคยอยู่ในสภาวะรักสามเศร้าจะรู้ดี ริษยาจะเข่นฆ่า ส่วนอิจฉาจะให้กำเนิด ใครที่อิจฉาจะได้รับโอกาสประสบการณ์ ความสำเร็จตามวิถีทางของตัวเอง ไม่มีใครจะถูกรั้นไว้ด้วยเรื่องเศรษฐกิจการเมืองและสังคม หรือด้วยเหตุผลทางเชื้อชาติ เพศ รสนิยมทางเพศ หรือด้วย วรรณะ สถานภาพทางชนชั้น อายุ หรือด้วยเหตุผลกลใดๆ การกีดกั้นแบ่งแยกไม่ว่าเพราะอะไรถือเป็นเรื่องที่ย่อมรับไม่ได้อีก แน่นอนมันยังคงมีคนรวยและคนจนอยู่ และแต่จะไม่มีคนที่ต้องอดตายหรือ สิ้นไร้สิ้นไร้ไม้ตอก อีก เห็นไหมว่าเธอเอ่อเห็นไหมว่าเราไม่ได้ตัดแรงจูงใจไปจากชีวิตเลย แค่เอาความสูญเอ่อความสิ้นหวังนะครับ ความสิ้นหวังออกไปเท่านั้น แล้วอะไรจะเป็นตัวรับประกันว่าเราจะ มีผู้ทำประโยชน์มากพอจะพยุงพวกเอ่อที่ไม่ทำอะไรได้ ความยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณมนุษย์ ฮะ ตรงข้ามกับที่เธอเชื่อกันเลยล่ะ คนทั่วไปจะไม่พอใจ กับการใช้ชีวิตแค่ระดับยังชีพเฉยๆ โดยไม่มีอะไรมากกว่านั้น นอกจากนั้นนะ แรงจูงใจเพื่อความยิ่งใหญ่ทั้งหมดจะเปลี่ยนไปด้วย เมื่อการเคลื่อนย้ายขบวนทัศนะ ครั้งที่สองเกิดขึ้น เป็นการเคลื่อนย้ายขบวนทัศนะทางจิตวิญญาณ อะไรที่ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายขบวนทัศนะ อย่างที่ท่านพูดถึง มันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงประวัติศาสตร์ สองพัน กว่าปีที่ผ่านมา เอาตัวเลข สองพัน ล้านปีไปดีกว่าไหม ของโลกใบนี้เลยนะครับ ทำไมมันถึงควรเกิดขึ้น ตอนนี้ด้วย เพราะเมื่อถอยห่างจากการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดทางกายภาพ ด้วยการขจัดความจำเป็น ที่จะต้องบ้าคลั่งหาความ สำเร็จเพื่อจะได้เพื่อจะมีความมั่งคั่งมั่นคง แม้เพียงเศษเสี้ยว ก็ จะไม่มีเหตุผลอื่นให้ต้องทำตัวให้สำเร็จโดดเด่นยิ่งใหญ่ จะเว้นก็แต่ ตัวประสบการณ์ความยิ่งใหญ่เอง นั่นเป็นแรงจูงใจที่มากพอหรือครับ โดยธรรมชาติแล้วจิตวิญญาณมนุษย์จะมุ่งสู่ ที่สูง จะไม่หดหายท่ามกลางโอกาสที่แท้ วิญญาณจะแสวงหาประสบการณ์ที่มีต่อตัวเองในแบบที่สูงล้ำขึ้นไม่ใช่ต่ำลงใครที่ไม่เอ่อใครที่เคยมีประสบการณ์ถึงความยิ่งใหญ่ตราตรึง แท้จริง แม้เพียงขณะป่าชั่วขณะ จะเข้าใจดีแล้วเรื่องอำนาจล่ะครับ การจัดระเบียบใหม่นี้มันก็จะยังมี คนที่รวย เลยเถิดหรือมีอำนาจล้นฟ้าอยู่ดี รายได้ทางการเงินจะถูกจำกัด โห อีกเหรอ นี่อีกละ ท่านอยากอธิบายว่ามันจะได้ผล อย่างไรก่อนที่ผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึงจะไม่ได้ผลใช่ไหมครับใช่ขณะที่มีการรับประกันรายได้ขั้นต่ำจะมีการจำกัดเพดานรายได้ด้วยขั้นแรกเลยคือเกือบทุกคนจะปัน สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้แก่รัฐบาลโลก นี่คือการหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยความเต็มใจที่พูดถึงไปใช่ครับข้อเสนอที่มีนานแล้วเรื่องภาษีเพื่อเอ่อเพื่อความเท่าเทียมณขณะนี้สังคมปัจจุบันของพวกเธอจำเป็นต้องใช้รูปแบบภาษีเพราะจิตเธอยังไม่วิวัฒน์ พอจะเห็นว่าการสมัครใจ ปันส่วนหนึ่งของรายได้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเธอเองด้วยทว่าเมื่อจิตสำนึกยกระดับขึ้นแล้วเธอจะมองว่าการแบ่งปันส่วนอย่างเปิดเผยอาทรและความสมัครใจถือเป็นเรื่องที่เหมาะสมอย่างชัดเจน ผมคงต้องบอกอะไรท่านสักอย่าง จะเป็นไร ไหมถ้าจะขัดตรงนี้สัก นิดเพื่อบอกอะไรหน่อย เอาเลยตามสบาย บทสนทนานี้มันดูทะแม่งทะแม่งชอบกล ผมไม่ค่อยคิดว่าจะมานั่งคุยกับพระเจ้านี่ นะ ให้ดำเนินการทางการเมืองอย่างนั้นอย่างนี้ ผมหมายความอย่างนั้นจริงๆนะครับ ผมจะให้ชาวชาวบ้านเขาเชื่อได้ยังไงว่าพระเจ้าบอก ให้เก็บภาษีอัตราคงที่ คือคิดเอ่อคือว่าเธอยังมองว่ามันเป็นภาษีให้ได้ แต่ฉันก็เข้าใจนะ เพราะแนวคิดเรื่องการแบ่งปัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นั้น ฟังดูประหลาดสำหรับเธอ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ทำไมเธอถึงรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อที่ฉันมีความคิดแบบนี้ล่ะ เพราะผมคิดว่าพระเจ้าจะไม่ตัดสินเรื่องไหนเสียอีก คิดว่าจะไม่มีความคิดเห็นและไม่มา นั่ง สนใจเรื่องพวกนี้ เดี๋ยวนะ ขอพูดอะไรตรงๆหน่อย ในการพูดคุยสุดท้ายของเราที่เธอเรียกว่าเล่มหนึ่ง ฉันตอบคำถามทุกประเภท ตั้งแต่เรื่องทำอะไรความสัมพันธ์ถึงจะไปรอด เรื่องหน้าที่การงาน แม้กระทั่งเรื่องอาหารการกิน แล้วมันต่าง กับที่คุยกันอยู่ตรงไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันดูเอ่อมันรู้สึกว่าต่างไปนะครับ หมายถึงว่าท่านมีมุมมองทางการเมืองจริงๆเหรอเนี่ย ท่านเป็นพวก รีพับลิกันหรือเปล่า แล้วความจริงอะไรที่จะออกมาจากหนังสือเล่มนี้ พระเจ้าเป็นพวก รีพับลิกัน อยากให้ฉันเป็นพวกเดโมแครตเหรอ โอ้ พระเจ้าจอร์จ เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวนี้เล่นมุกนะครับ แต่ผมอยากให้ท่าน ไม่ถือหางการเมืองฝ่ายใดเลยต่างหาก ฉันไม่ได้ถือหางหรือฝักใฝ่การเมืองขั้วไหนทั้งนั้นล่ะ และก็ไม่มีมุมมองทางการเมืองด้วย ประมาณบิลคลินตัน เฮ้ เจ๋วไปเลย ตอนนี้เธอเป็นฝ่าย ยิงมุกบ้างแล้ว ฉันชอบอารมณ์ขันนะ เธอชอบไหมล่ะ ผมคงไม่คาดหวังให้พระเจ้าทำตัวตลกหรือฝ่ายฝากฝ่ายการเมือง หรือเป็น อะไรก็ตามที่เหมือนมนุษย์ใช่ไหม กับเรื่อง นี้น่ะ ฉันขอ ให้กรอบของเล่มนี้รวมถึงการรวมถึงเล่มแรกที่เธออีกครั้ง ฉันไม่มีความชอบหรือไม่ชอบวิธีใช้ชีวิตแบบไหนของเธอทั้งนั้น ปรารถนาเดียวของฉันคือให้เธอมีประสบการณ์ ถึงตัวเองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังงาน สร้างสรรค์ เพื่อให้เธอจะได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร หนังสือสนทนากับพระเจ้าการพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เล่มสองบทที่สิบแปดนะครับผมเราจะหยุดกันที่หน้าสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใหม่อีกรอบหนึ่งในหน้าสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยขอบพระคุณมากนะครับผมที่ติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ตลอดมาขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ